เรียบร้อยครับ มื้อนี้หวังว่าสิบ่หลุดนะ นาคาใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ เรียบร้อยครับเสียงเล็กหยุดหยุดหยุด เสียงเล็กครับ ตัวหมาย เต็มคอดอกนี่ อืม เรียบร้อย เก็บจนได้ครับ แต้มแรกของเขาครับมาแล้วครับเจ้านาคา แก้มือเนาะมือที่มันหลุด บ่กล้าไปจอครับ เอา ย่านมันตื่นเนาะเมื่อกี้มันยังดิ้นบึบบึบบึบอยู่นกต่อ เอาครับหมานแล้วครับมือนี้ ขึ้นหมานจานุการครับเต็มคอครับ เสียงหน่อยครับนกต่อท่านไหนขันอยู่ยางวนไปวนมาเพิ่นขึ้นมาเหียกลงเลยครับ หนึ่งแต้มครับเจ้านาคา เอาครับ เก็บก่อนครับ แก้มือสำเร็จครับ โอ้เสียนซอเต็มหน้าเลยครับนกตัวนี้ บ่ บ่ฮู้ว่าสิเป็นบักเหียกคำคู่คำบ่เนาะ แต่บ่แม่นบอกคู่อ่างครับบ่แม่นนกบ่แม่นโตคู่อ่าง เบิ่งเสียนซอครับโอ้ คุณครับนกต่อเฮา นกไม้ครับบ่แนะนำให้เอาไปจอเนาะครับ เจ้านาคาครับเก็บแต้มแรกได้สำเร็จครับ นะครับมือมันหลุดมันอยู่ตรงนั้นครับล้านนะครับผมเหยียบมานี่ครับใส่ขึ้นสองหัวเนาะปากดักทางนี้ไปน้ำฟันกันนะครับงานหยาบครับ <laughs> ลงมาก็ถือเลยครับ ตามคลิปแล้วครับเต็มคอครับ ขึ้นหมันทำงานครับมือนี้ ฮึม โอ้ตัวนี้แม่เสียนซอเต็มหน้าเอิกเลยครับ แต้มแรกของปี หกหกครับ วันที่หนึ่งมกราหกหก เจ้าหน้าค่าครับ นกฝึกเก็บทำแต้มแรกได้สำเร็จครับมือนี้มาใกล้เรื่องครับ เดี๋ยว หากลับได้ทายชมอีกครับว่าสิได้ หน้าค่าที่ได้ล้านเดียวแล้วครับมือนี้คำแล้วครับปลดก่อนครับ ไปครับ คุณครับตื่นครับ เดี๋ยวได้ไปเก็บนกเขากองกันครับ ไหนครับ ขันวะนกต่อขันวะ
ทำ
เนื้อมาไกลเรื่องเงี้ยไหนมันเงี้ยนั่นเรื่องนี้ล่ะ
ตัวเก่าติ
เรียบร้อย ฮะ
ตัวมันหลุดบ่
จากเพิ่นมาสวนพอดีเลยผมที่นู่น จากตัวเก่าขึ้นตัวไหนมู นกต่อว่าขันนี่เพิ่นขึ้นมา นกต่อยางวนไปวนมาเสิร์ชลงเลย
เฝ้ามือนี่เขาเกี่ยวพาไปตลาด
ไปกลับบ้าน บ่หมันมามื้อนี้ไอ้
บ่หมานบ่หมาน
นี่หน้าค่านับหนึ่ง ไปครับ กลับบ้านกันครับ